สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับ วันนี้มาคนเดียวนะครับ ก็เลยไม่มี แมสนะครับ หน้ากากอนามัยนะครับ ปิดปากไว้อยู่นะครับ เพราะว่าไลฟ์สดคนเดียวนะครับ ต้องขอแนะนำก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ใครนะครับ ตองหนึ่งนะครับ เช่นเดิมนะครับ ของกฤษดาคุดคา อ่ะมานะครับ เข้าเรื่องเลยนะครับ วันนี้นะครับผมนะครับได้นำเจ้าโตโยต้าคัมรี่นะครับ รถที่ระดับพรีเมียมนะครับหรูหรา นะครับ ดูแล้วดูสวยงามเหลือเกินนะครับ กับตัวปี 2014 ซึ่งปี 2014 นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นตัวไฮบริดนะครับ วันนี้ที่ผมจะมานำเสนอนะเราจะขายกันในราคา นะครับ ในราคา 549,000 บาท นะครับ ในราคา 549,000 บาทนะครับ ซึ่งราคาหายไปประมาณ 1 ล้าน ผ่อนแบบสบายๆนะครับ ถ้ากู้แบงค์เต็มตกอยู่ประมาณนะครับ 10,000 11,000 นะครับ 5 ปีแบบสบายๆนะครับ1นะครับ ไฟนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟใหม่นะครับ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ HID นะครับ หรือที่เขาเรียกว่าไฟปรับระดับสูงต่ำ นะครับ ไล่ลงไปนะครับ เป็นการออกแบบนะครับ ที่ดูหรูหราขึ้นนะครับ กับไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็เสริมด้วยชุดแต่งนะครับ รอบคัน ทำให้ดีไซน์นะครับ ดูแบบหรูหราสวยนะครับ แบบมีระดับนะครับ ลักษณะนะครับ สัญลักษณ์ตัวนี้นะครับ บ่งบอกอยู่แล้วนะครับโตโยต้านะครับ เป็นไฮบริดนะครับเขาจะเป็นสีฟ้าอยู่ข้างในนะครับ เล็กๆนะครับ มาครับ ส่วนนะครับคันนี้นะครับสิ่งที่ได้มานะครับ จากตัวรถนะครับ1นะครับจะใช้ล้อขนาด 17 นะครับล้อลอย แถมนะครับท่านยังได้ยางที่มีคุณภาพก็คือยางบริดจสโตนนะครับ ปีใหม่ๆนะครับ ปี 18 นะครับ ใช้ได้อีก 2-3 ปีสบายๆ นะครับ ต่อเลยนะครับ ต่อด้วยกระจกมองข้างนะครับ ที่ออกแบบมานะครับ กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับทำให้ดูดีไซน์นะครับล้ำขึ้น แล้วก็ทำให้การมองเห็นนะครับของรถคันข้างหน้าคันข้างหลังนะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนขึ้นด้วยนะครับผม ส่วน ไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้าย LED นะครับทำให้ในการเวลาเราเบรกเราถอยนะครับ มันก็จะเห็นได้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับ ก็ส่วนตัวนี้นะครับ ข้างหลังก็จะมีม่านขึ้นมานะครับ ตัวไฮบริดมีม่านขึ้นมา ไม่ใช่เฉพาะม่านข้างหลังนะครับ ตัวข้างๆประตู เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู นี่นะครับ มีแอร์หลังด้วยนะครับตัวนี้นะครับตัวช่องนี้นะครับ เห็นไหมครับแอร์หลังก็มีนะครับออกมาจากตรงนี้นะครับให้ดูก่อน นะ ส่วนตัวนี้ก็ใช้สามารถนะครับวางแขนได้นะครับวางแก้วน้ำได้นะครับ คันนี้นะครับไฮบริดตัวนี้นะครับได้เบาะคู่หน้านะครับ8ทิศทาง นะครับได้เบาะคู่หน้า8ทิศทางนะครับเบาะ คู่หน้าไฟฟ้านะครับคอนโซลนะครับไม่มีแตกนะครับไม่มีริ้วรอยนะครับไม่มีฉีกขาด เดิมนะครับเรียบสนิทนะครับยังดูดำวันเงาอยู่ดีนะครับ ระบบแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์นะครับแยกส่วนนะครับ2ฝั่งนะครับข้างหลังข้างหน้า2ข้างหลัง2นะครับก็จะเป็น4โซนนะครับสามารถแบ่งนะครับตัวนี้นะครับเป็นออโต้นะครับแล้วก็ปรับแยกโซนได้นะครับระบบแอร์ เห็นไหมครับ มีม่านหลังเดี๋ยวกดให้ดูอีกทีนะครับนี่ตัวนี้นะครับ ปุ่มนะครับทำมองสัญลักษณ์ได้อย่างชัดเจนนะครับตัวนี้ตัวม่าน นะครับแล้วก็มีหมวด Eco Mode นะครับ ตัวด้วยพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับเป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง หุ้มด้วยหนังนะครับแล้วก็ลายไม้ครึ่งหนึ่งนะครับนี่คือลักษณะพวงมาลัยของ Toyota Camry นะครับมี cruise control นะครับ ให้ดูกันนะครับว่านี่นะครับสภาพเป็นยังไง นี่สภาพเครื่องนะครับ 2.5 นะครับเป็นเครื่องนะครับของโตโยต้านะครับเป็นเครื่องไฮบริดค่อนข้างจะเงียบนะครับกับวันนี้ผมตองหนึ่งนะครับต้องขอจากกันไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ปิดร้อยนะ 3 2